ขนมกายสารทนะคะ FC ขนมเดือน 10 นะคะ ของประเพณีไทยเราค่ะนะคะ น่าทานมาก น่าอร่อยมาก พี่พลอยทานไปนิดหนึ่งนะคะ FC นะคะ ค่ะนะคะ ชิ้นแค่นี้เล็กๆแค่นี้นะคะ 50 บาทนะคะ ประถม ก็เรียกขนมประเพณีไทยแล้วนะคะ เขาเรียกขนมกายสารทค่ะนะคะ FC นะคะ นะคะ ทานได้กันนะคะ ปีหนึ่งเขาบอกว่าต้องให้ได้ทานนะคะ FC นะคะ เพราะว่าเขาทานนะคะ แบบบางบ้านนะคะก็จะทำนะคะ บางบ้านก็จะใช้กวนเอาเลย ทำเอาเลยนะคะ แล้วเขาก็แจกกันทุกบ้านนะคะ ก็เรียกกันแบบว่าสารทนะคะ สารทไปนะคะ ให้สารทกันไปให้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ทางประเพณีคนบ้านๆเขาจะทำกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียกขนมกายสารทนะคะ นะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ ง่ายๆนะคะ สไตล์พลอยนิสานะคะ พี่พลอยก็เลยแบบว่าเมื่อวานนี้ไปเห็นนะคะ ที่ตลาดนะก็เลยซื้อมานะคะ ชิ้นแค่นี้ไม่ใช่ว่าน่าถูกนะคะ เนี่ยประมาณนะคะ อันนี้นะคะประมาณ พี่พลอยทานไปเนี่ยแหว่งไปนิดนึงนะคะ บีบไปนิดนึง 50 บาทนะคะเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่ามันค่าทำไหนจะ โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เลยกันเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ พี่พลอยเป็นเด็กๆนะคะ พี่พลอยเป็นเด็กๆนะคะ นะคะ แม่จะพาทำนะคะ พากันตำแป้งตำอะไร พากันกวน พอกวนเสร็จแล้วก็พากันเอาขวด ทำแล้วก็ขวดมาตีให้มันแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็ทำไม่แข็งค่ะนะคะ ก็ทำแบบว่า ทำให้มันแบบนั่นนั่นๆนะคะ เนี่ยดีมากเลยนะคะ กำลังดีเลยนะคะ ไม่ต้องว่าทำให้มันแน่นเกินไปนะคะ แน่นเกินไปมันก็แข็ง มันก็กินไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ทำแบบนี้ดีมากเลยค่ะนะคะ พี่พลอยชอบนะคะ อร่อยค่ะ ร้านนี้อร่อยจริงๆนะคะ ฝนก็กำลังตกค่ะ FC นะคะ ฝนก็กำลังตกนะคะ พี่พลอยก็ถ่ายให้ดูค่ะนะคะ วันนี้นะคะ บอกปีหนึ่งต้องให้ได้ทานนะคะ FC นะคะ เขาบอกนะคะ ปีหนึ่งต้องให้ได้ทานค่ะนะคะ FC นะคะ อร่อยจ้า